ดี อย่าลงไปก่อน <laughs> เบอร์ไม่พัดพาดี
มันเป็น
เบอร์ลูก
ผัดลงไปก่อน
ผัดเออ
มันโดนออกมากินไม่ได้
พัดมานั่งโดดดีกว่า ลองปีน ไปปีนต้นไม้กันเลย โย่ นี่คือสิ่งที่เด็กฮอต
ไก่ย่างบังเดชอีกแล้วครับท่าน น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ เนาะ
เออ ไม่ได้ ไปกินไก่ใต้น้ำ
นั่งบนนู้นเลย ใครเปียกก็
ไปกินไก่ใต้น้ำ
ไม่ กินตรงนี้ นั่งที่ร่ม
ไม่เอา กิน นั่งกินมันต้นไม้
กินไก่ใต้น้ำสิ
ต้นไม้เลย
เนื้อสุกแล้วไหมปะ
เฮ้ย ไม่ได้ เขาจะกินไก่ใต้น้ำ
แล้วลุกไปนั่งในร่มมั่งไม่ได้เหรอ ร้อนไหมอ่ะ ฮะ ไม่อะ ไก่ร้อยมั้ง ไก่ปะร้อยมั้ง
เขาไป เขาจะกินไก่ใต้น้ำ
ไหนอ่ะ
ไก่บางก็เด็ด
<laughs> กินให้เสร็จก่อนไป
ไม่
น้ำลง น้ำลง หนึ่ง สอง สาม <laughs> ใจดี
ท้องอะ บังได้ท้อง
<laughs> บุ๋มเดียวก็ใส่ดิ
เอ้า
เออ ไม่เห็นโดดเลย ไม่มีของใครโดดสัก ว่าจะขึ้น เออ วายยินแล้วมันตกขึ้น สภาพ ไม่มาแล้ว มาสองคนนู้น ไปเลยดู ไปเลยดู ว้าย ว้ายว้าย